ครับ
ตรงเวลาเป๊ะ
อ่ะ
เป๊ะมาก
ไม่ไม่ตอนแรกคิดว่าจูเนียร์จะซักผ้าก่อนเห็นชอบซักผ้า
โอ้ยไม่ครับ แต่หลังจากเนี้ยไม่แน่ครับ
เออคิดว่าจะแบบ
ครับ
อ่าเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับไม่เป็นไรครับ คนดูชินแล้ว
ซ้ายซ้ายนิดนึง
เอ่ออ่าเริ่มเลยครับ
พี่จูพี่จู
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับจูเนียร์ปณชัยครับผม
ครับผมสวัสดีครับมาร์คจิรันธนินครับ
ครับ
เป็นไงครับกับโซเอา
ครับ
คอนโซเอาเลย
ครับโซเอาสองรอบเลยครับ
เออ
สามพันกว่าที่นั่งรวมกันเป็นประมาณเกือบเกือบเจ็ดพันกว่าครับ
เออมันฮอตฮอต
มันคลายความกังวลไปเยอะไหมอ่ะ
คลายความกังวลไปเยอะครับ ถ้าพอบัตรโซเอาปุ๊บก็เราก็สบายใจเราก็มุ่งหน้าทำโชว์อย่างเต็มที่ให้สุดความสามารถของเราครับผม
เออ
ตอนแรกตื่นเต้นไหมตอนที่แบบว่าวันที่ขายบัตรเอ๊ะมันจะยัง
ลุ้น
เอา
ไง
ลุ้น
จริงนะ
นะ
วันที่ขายบัตรอ่ะ ตื่นเต้นกว่าวันที่วันนี้อีก
จริงเหรอ
เออ วันนี้ไม่ตื่นเต้นเลย จริงปกติจูนไม่ค่อยตื่นเต้นอยู่แล้วเวลาแบบว่าขึ้นโชว์หรือว่า หรือว่า
เขาเก่งแล้วเขาเก่งแล้ว
อะไร
ลงให้จบนะ
วันนี้ก็แค่วันจันทร์นะครับ เออ
วันที่เปิดขายบัตรมันมีความลุ้นยังไงบ้าง
คือคือวันที่เปิดขายบัตรตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศแล้วพี่จูเพิ่งถึงไทยก็ตอนนั้นเราก็วิดีโอคอลหากันเพราะว่าแบบว่าก็ลุ้นว่าเออบัตรจะโซออโซเอาไหม
มีคนตื่นเต้นจะรู้ว่ามีคนตื่นเต้น มีคนตื่นเต้น
นั่นแหละตอนตอนนั้นก็ลุ้นกันว่าบัตรจะโซเอาไหมแล้วสุดท้ายก็โซเอาทั้งสองวันก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณแฟนๆมากๆครับ
เขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ตื่นเต้นเราตื่นเต้นไหมคะ
เอ่อตอนแรกไม่ตื่นเต้นครับแต่พอมันมันใกล้ที่จะขึ้นเวทีเรื่อยๆก็รู้สึกเริ่มตื่นเต้นขึ้นมา
อืม
เพราะเมื่อกี้ได้เจอแฟนๆเยอะมาก ตอนนี้ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ
เออ
ครับ
อ่ะพอใน part ของโชว์มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างมันต้องคุยกันยังไง
คือจริงๆอ่ะจูวางโจทย์ให้กับทางมาทั้งทั้งตัวตัวเองอ่ะว่าเอ้ไหนๆก็เป็นคอนครั้งแรกแล้วคนไม่เคยเห็นเราโชว์อะไรเลย
อืม
อ่า
ครับเอา
นอกจากโชว์โชว์
นอกจากร้องเพลงใช่ไหม
นอกจากร้องเพลงแล้วก็ตลกเนี่ยคนรู้ว่าเราเราเรามีประมาณนั้น
อ่า อ่า
เราก็เลยตั้งโจทย์ว่าเราอะกะว่าจะทำโชว์ที่มันครอบคลุมหลายรูปแบบ
ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่บอกไปแบบว่าหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาครับว่าโชว์ของจูเนียร์มาร์กเนี่ยก็คือใครอยากจะเห็นอะไรก็จะได้เห็นครับ
อืมเขา request ยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
คนที่เขาอยากเห็นโชว์เราเขามี request อะไรบ้าง
เขาก็มี request เขาก็อยากเห็นแบบว่า เต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรที่มันหลากหลายขึ้นกว่าการร้องเพลงครับ
เออ
ได้เห็นกว่าเต้นแน่นอน
อาจจะมีมุมเท่ๆ มุมน่ารัก มุมหวานๆ ผมรับรองว่ามีครบทุกแบบแน่นอน
อาจูไม่ได้อวยนะจูรู้สึกว่าคอนเสิร์ต
อันนี้อวยอันนี้อวย
ประโยคเนี้ย
อันนี้อวย
ขอตัวหน่อย
จูไม่ได้จูไม่ได้อวยแต่จูรู้สึกว่าเออแฟ คอนของจูกับมาร์กอะจูว่าจูเลือกแล้วก็ทำโชว์มาค่อนข้างที่จะครบทุกรส
เออ
จูว่าคนดูจะออกไปแล้วด้วยความรู้สึกแบบว่า โอ้โหนี่ดูต้องดูทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอันนี้เรายืนยันนะวันนี้เรามาโชว์ร้องเพลงไม่ได้โชว์
ครับ
talk show
เอ่ออาจจะควบคู่กันไปด้วยก็คอนเสิร์ต 5 ชั่วโมงก็หวังว่าทุกคนจะนั่ง
ห้าชั่วโมง
ไม่ถึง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 
อ่ะ
คือจะเป็น part ขายอะไรคะ เพราะว่าโดยปกติเราจะเห็นอ่ะขายตลกอะไร
ครับ
ครับ
เงี้ยวันนี้เออวันนี้จะเป็น
ขายขายหล่อหรือว่า
part แบบไหน
เออ
คนดูจะได้เห็นอะไรมากกว่ากัน
ขายหวานยังไง
หมายถึง talk show เหรอครับหรือว่า
ไม่ถึงในโชว์บนเวทีบนเวที
การคอนของเราเนี่ย
ทั้ง อย่างที่ผมบอกมีทุกแบบแน่นอนเราขายหล่อขายเท่ขายน่ารัก ขายโรแมนติกมีหมดทุกอย่างครับไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
แต่ไม่ตลก
ตลกอาจจะมีนิดนึง
มันมันเป็นธรรมชาติครับตลก
อืมแล้วอย่างเวลาเลือกเพลงเลือกกันยังไง
ครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นใน part ของแบบว่าโชว์แต่ละคนโชว์เดี่ยวอะไรเงี้ย ก็จะแยกกันเลือกครับ แต่ว่าถ้าเป็นโชว์คู่เราก็จะมาเลือกกันเองว่าแบบว่าเออเราอยากให้โชว์ออกมาเป็นรูปแบบไหน
ถ่ายรูป
สำหรับเพลงนี้อยากวางคอนเซปต์เป็นแบบไหน อยากโชว์ประมาณไหนอยากเห็นภาพอะไร
นั่งกับมันแน่
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องโชว์เดี่ยวของแต่ละคนมันเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหนที่พูดได้รู้สึกว่าเพราะหลายคนยังคิดไม่ออกว่า character ของจู
แบบไหนนะ
เออ
แบบ คือ
มาปวดท้อง
อ่ะ
bye bye ไป bye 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 bye
เช้าแล้วอะ
bye bye เหรอ จริงๆอ่ะจะว่าโชว์เดี่ยวจะค่อนข้างครบนะ แบบจูยังไม่ทิ้งตัวตนของจูที่เป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย น่ารักตลก
ตลก
น่ารักตลก
เออ
แต่ก็มีความแบบว่า
มีความเท่
ใจดี
พี่พี่จูพี่จูดูแววนามาดูดูตามาหน่อย
ดูมา เวลาตอนที่เราพูดอะ
พูดคำว่าน่ารักก็ดูมาอืม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาร์คพูดเดี๋ยวจูจะทำหน้าอย่างนี้บ้าง
เอออะแล้วแล้วของมาร์กอะ
ครับ
ของผมอะครับ part เดี่ยวใช่ไหมครับ จริง ๆ part เดี่ยวผมว่าส่วนใหญ่จะหนักไปทางเท่ไหม
เอ้ยว่า พูดกันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
แล้วนึงนะ
จริงๆมาร์คเขาหลายรถเขาหลายรถเขาหลายรถ
ขายเท่อย่างเงี้ยเหรอโดยปกติคือใครเป็นฝ่ายขายเท่ขายน่ารัก
จริง ๆ ก็อย่างอย่างที่บอกไปครับทั้งคู่เราอยากให้มันมีครบทุกแบบอยู่อยู่ในในคอนเสิร์ตของเราก็
ครับ
อะไรเอาเล่นเท่เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ที่คันปากเฉยๆคันปากอยากพูด
inner มาแล้ว
นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าอยากให้มันมีครบทุกอย่างก็ แต่ว่ามุมเท่เนี่ยมีแน่นอนมีทั้งคู่แน่นอนครับผม
ครับ
part หวานนะคะ มันจะหวานขนาดไหนคะ พี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเออไอสองคู่ก่อนหน้าเนี้มันหวานมาก เออเมื่อวานมันหวานมากเลย
จูเห็นแล้วจูเห็นมีคนโพสต์ใน X เป็นเพิร์ธหอม เอ้ยเพิร์ธหอมหน้าผากต้า
อ่าวิลเลียม
เป็นวิลเลียมหอมหน้าผากเอส
หอมมาก
แล้วก็มีช่องหนึ่งเป็นช่องขาวๆให้เห็นจูมาร์คพร้อมโพสต์ว่าพี่ไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ
อ่าได้เห็นได้เห็นใช่ไหม
กดดันไหมกดดันไหม
ไม่กดดันครับไม่กดดันเฮ้ย
แต่เราอยู่ไม่สุขเลยนะ
ไม่เดี๋ยวทำให้ดูเลยไหมล่ะเอา
เฮ้ย
เขาจะได้เอาไปวางได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอาไปวางได้เลยครับ ไม่ต้องรอขึ้นเวทีวางตอนนี้ได้เลย
เออ
เออ
ครับ ยังไงครับ
ผมไม่กดดันอยู่แล้วเพราะว่าคุณต้องเป็นคนทำ
มาก็คือเช็ดหน้าผากรอแล้ว
เออวันนี้วันนี้ผมเปิดหน้าผากเยอะไปหน่อย
ไม่ ตอนนี้ในไลฟ์ตอนนี้ ตอนนี้ในไลฟ์คนดูถามบอกว่าอยากดูอะไรใหม่ๆ เออ
เพราะว่าสองคู่หอมหน้าผากไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
คู่เรามันจะต้องแบบยังไง
มันต้องมันต้องพีคนะ
เออ
เอาจริงนะจูว่าจูไม่แพ้อ่าพูดแค่นี้พูดแค่นี้จูจูไม่แพ้อะไรนะครับโอกาสเป็นของจูเสมอ เออ ครับ
แม้คำถามนี้เขายังไม่อยากถามเรื่องแขกรับเชิญแต่ว่า
เฮ้ยไปรู้อะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่ไงก็จะถามไงว่าคนที่เขาเถียงอยู่ใน X ตลอดเวลาที่เราซ้อมกันน่ะ
เออ มันใช่หรือเปล่า
เอออย่างพี่เตอย่างเงี้ยมันรู้เราอยากจะมีอะไรตอบกลับมาบ้าง
ใครนะครับ เขาบอกเหรอครับ
เต้เต้อะ
เขาบอกเหรอครับว่าเขาจะมาเป็นแขกรับเชิญ
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปซ้อมอยากจับตามองเขา
ซึ่งเขาไม่ได้มาซ้อมจริงๆครับ ซึ่งเขาไม่ได้มาซ้อมจริงๆ เขาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับแฟนคอนครั้งนี้ ครับ จริง ๆ จริง ๆ เขาจริง ๆ เขาไม่มีส่วน เขาไม่มีส่วนรู้เห็นในแฟนคอนครั้งนี้เลยครับ
จูเป็นนักแสดงทำดีๆเราดูเราแบบอืมเออ
เตตะวันไหนไม่รู้จักเลยครับ
เออ
เตตะวันรู้จักไหมอะ
ก็เราเจอเขาทุกวันอยู่แล้วพี่เตเขามาเมาส์กับพวกเราทุกวันแบบว่ามามาเชียร์มาให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนเขาไม่ได้เป็น guest ครับผม
ไม่คือประเด็นอะคือเดี๋ยวจะเล่าจะเล่าให้ฟังคือ
ก็เหรอ
จริง ๆ แล้วอะคือเตตะวันนะครับเขาเป็นเขาแบบว่าเขาเขาเป็นคนที่เขาเป็น E INFP เขาจะมีความแบบว่าคิดโชว์อะไรอย่างเงี้ยเก่ง แล้วเขาก็จะมีคลังในหัวว่า ถ้าสมมติว่าเขาได้โชว์ถัดๆไปของเขาเขาจะโชว์อะไรบ้าง
อ๋อ
เขามาเช็คงานเฉยๆว่าโชว์ของจูมันจะไปทับลายในโชว์อนาคตเขาหรือเปล่าแค่นี้แค่นี้
อ๋อ ก็คือมาปุ๊บว่าอันนี้ห้ามก็คือหยุดเลยเขาจะเก็บไว้เป็นของเขา
ใช่ใช่ ใช่เขาก็จะแบบว่าเอออันนี้ไม่ดีแสดงว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะต้องทำอันนี้ครับ
เออ
อ่ะแล้วของพี่ปานคะ พอ spoil ได้ไหมคะ
ครับ guest เหรอครับ
อืม
spoil เหรอ spoil ว่ายังไงดีอะ
ใช่อะ
ไม่ใช่พี่เตแน่นอนครับ
ที่เขาดูอยู่เขาร้องไห้เลยนะเขาอุตส่าห์ไปดูทุกรอบที่เราซ้อมนะ
เขาตื่นไปวิ่งตีห้าวันนี้เขาน่าจะนอนอยู่ครับตอนเนี้ยจังหวะนี้
ไม่เมื่อกี้พี่เตเพิ่งไลน์มาหาผมเอง บอกว่าสู้ๆนะ
ว่า
จริงๆจริงๆ
เขาไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนั้นเหรอ
เขาไลน์มาหาผมจริงๆพูดจริงพูดจริง
อ๋อ ไม่มีไม่มีเตไม่อยู่
อ๋อ guest ของผมเหรอครับ ก็
ไม่ใช่เพิร์ดเนาะ
ไม่ไม่ใช่เพิร์ดครับไม่ใช่เพิร์ดเขาเขาไม่เอาเพิร์ดมาแน่นอน ก็เป็นเป็นเป็นคนที่สนิทแล้วกันประมาณนี้แล้วกันเป็นคนที่สนิทครับผม
จริงๆจูจูก็มีคนสนิทเหมือนกันเนอะ
ประมาณ
เยอะแยะเลยครับนี่เลยเดาไม่ได้เลยว่าเป็นใครบ้างครับ
อ่ะอยากให้พูดถึงแฟนๆเพราะบัตรมันส่งเอามันการตอบรับมันเกินความคาด
ครับก็จริงๆก็อยากจะบอกแฟนๆว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ให้การสนับสนุนทั้งจูเนียร์ทั้งมาร์คนะครับทำให้แฟนคอนครั้งแรกของเรานะครับ บัตรโซเอาทั้งสองรอบเลยขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ inter fan ด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนเราตลอดครับขอบคุณมากครับอ๋อครับอ๋อใช่ใช่อันนี้จูรู้อันนี้จูไม่พลาดอยู่แล้ว แหมดูบอกช่องทางได้ด้วยซ้
ไม่เพราะว่าตอนเนี้ย
เออ
ำสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาสู่สนับสนุนเราเนี่ยที่นี่แล้ว
อ่ะอะไรนะ
อืม
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยจะได้ดูเราโชว์แล้ว
ครับ
แล้วมีคนที่แบบว่ายังลังเลตัดสินใจไม่ได้
อืม
สามารถซื้อบัตร live streaming ได้ครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ไม่งั้นให้มา spoil ตรงที่มันจะกดบัตร live streaming แล้วเพราะว่าอย่างตอนวิลเลียมเองเขาบอกนี่มันจะต้องมีอันนี้เพิ่มมาเรา spoil ว่าจะได้เห็นอะไร
เพราะเมื่อวานอ่ะวิลเลียมเขาบอกเขาจะเห็นแบบ
เออ
อาจ
เออเขา
เออเขาแบบ
อ๋อ
จะโชว์เออเขาจะมีเออมันเป็นยังไง
เออของเรามียังไง
อาจอาจจะได้เห็นไอ้ตรงช่องที่ว่างๆสีขาวที่ยังว่างอยู่ครับอาจจะได้
ไอช่องนั้นน่ะเนาะ
อ่าช่องนั้นคือยังไง
ใช่ไอ้ช่องที่ยังว่างๆสีขาวที่เขาทำว่างไว้ อาจจะได้เห็นก็อย่าลืมอย่าลืมซื้อมาดูกันเยอะๆนะครับ
เออ แล้วถ้ามันได้เห็นแน่ใช่ไหม
ต้องถามเขา
แต่จูอะดูจูดูไอจอใหญ่ตลอดเวลาจอใหญ่คือจะเป็นจอเดียวที่ทุกคนได้ดู
อ่า
live streaming ครับ
เออ
จูว่ามัน
มันจะเห็นได้ชัดเลย
มันอรรถรสมาก
อืม
ขิงเก่งขิงเก่งอ่ะโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
พี่ค่ะ
นะ
เดี๋ยวจูต้องรีบกลับไปซักผ้า
insert ค่ะ ช่องวันอยู่ไหนมีช่องวันไหมคะ
มีค่ะวันนี้มีช่องวัน
มีไฟค่ะมีไฟ
ก็คือเล่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้รอบเดียว
เด็กๆฝากโบกไม้โบกมือให้ที่มีไฟอะค่ะ
ได้เลยครับ
วิทยานะ
เป็นวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเขาจะไป insert
แป๊บนึงนะไฟไหนดู
เดี๋ยวเจอกันครับ
มีโชว์ซักผ้าบนเวทีนะ
เออ
ต่อกล้องนี้ค่ะวิดีโอนะคะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ย
วิดีโอวิดีโอค่ะ
มีโชว์ซักผ้าด้วย
ขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวภาพนิ่งสักครู่ขออนุญาตเก็บไมค์ก่อนนะคะ
ได้ครับ
ตอนนี้ขายดีเลย